จะว่าไปแล้วท้องฟ้าสวยดีนะครับเพื่อนทุกคน โซนนู้นนะ จุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งครับที่แบบหลายๆคนมาถ่ายรูปกันนะ โอ้โซนนู้นก็สวยมากนะเพื่อนทุกคนเรามาถูกไหมเนี่ย เฮ้ยมันอยู่นู่นนะ เกือบพาเพื่อนทุกคนไปเข้าป่าแล้วไง นี่ตรงนู้นจะมีสะพานให้เพื่อนคนเดินไปถ่ายรูปได้นะ ก็สวัสดียามเช้านะครับ เช้านี้ก็ประมาณหกโมงแล้วครับเดี๋ยวก็จะพาเพื่อนทุกคนไปเที่ยวเล่นใกล้ๆแถวบ้านผมนะ อากาศเช้านี้ไม่หนาวมากครับเย็นๆนะ ไม่หนาวนะ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันตรง ที่ผมจะพาเพื่อนทุกคนไปถ่ายรูปนะครับก็อยู่ห่างจากหมู่บ้านผมประมาณสิบโลได้นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงนู้นเลยนะครับ จะว่าไปแล้วท้องฟ้าสวยดีนะครับเพื่อนทุกคน โซนนู้นนะ มีเมฆอยู่ข้างล่างเนาะเออเราก็มาใกล้ถึงแล้วแหละจุดที่ผมจะพาเพื่อนทุกคนมาถ่ายรูปนะ แล้วก็เดี๋ยวพาทุกคนทุกคนครับไปที่วัดเขาแหลมนะครับซึ่งเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งครับที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักกันหรอกเพราะมันอยู่แบบในป่าเลยนะมันก็ไม่ใช่ว่าป่าหรอกเพราะเป็นพื้นที่ทำกินของเขาแล้วนะแต่มันอยู่ด้านในแบบลึกๆเลยนะอยู่ใกล้ๆภูเขานะครับ เป็นจุดชมวิวสามร้อยหกสิบองศานะครับเพื่อนทุกคนเราก็ไปดูกันครับว่าเช้านี้บรรยากาศเป็นยังไงนะ นี่ จุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งครับที่แบบหลายๆคนมาถ่ายรูปกันนะ เพราะว่าทั้งสองข้างครับเป็นต้นสักนะ เขาปลูกต้นสักไว้นะครับแล้วก็เหมือนกับเป็นอุโมงค์ต้นไม้ครับ ก็หลายๆคนก็จะชอบมาถ่ายรูปกันตรงนี้เหมือนกัน เดี๋ยวผมหามุมถ่ายรูปกันนะ ผมน่าจะไปถ่ายตรงโค้งนั้นด้านล่างนั่นนะครับ ผมว่า นี่แหละเราน่าจะถ่ายตรงโค้งนี่แหละ หรือว่าจริงๆเราถ่ายฝั่งนู้นก็สวยนะเดี๋ยววนรถกลับไปนะ ผมว่าตรงนู้นน่าจะสวยกว่า นี่ตอนนี้ก็จะเป็นต้นสักมาเลยนะ ปลูกไว้ประมาณยี่สิบสามสิบกว่าปีแล้วครับต้นสักมาเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาปลูกไว้ทำไมนะคนเห็นมาตั้งแต่ตอนผมอายุ ห้าขวบตั้งแต่ผมจำความได้เลย สักสองข้างนี่นะ ปลูกไว้นานมาก ตอนนี้ผมยี่สิบสี่นะ ต้นสักก็ยังอยู่อ่ะ <laughs> เพื่อนคิดดูว่ามันปลูกมานานแค่ไหนละ นี่เราก็จะถ่ายมุมนี้แหละ โอเค เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปก่อนนะครับ อาจจะต้องเปิดไฟฉุกเฉินไว้นะเพราะว่ากินเลนมานิดนึง นี่มุมนี้แหละ เราถ่ายรูปมุมนี้แหละ เดี๋ยวผมก็จะ พาเพื่อนทุกคนครับไปต่อนะครับโดยไปเส้นนี้เหมือนกันนะ ไปต่อที่วัดเขาแหลมนะครับ ก็อยู่ไม่ไกลมากนะจากจุดนี้นะ เราก็เดินทางไปนะครับเดี๋ยวผมก็จะแนะนำเส้นทางเพื่อนทุกคนไปเลยนะ ถ้าเพื่อนทุกคนเลี้ยวขวานะครับก็จะไปที่อำเภอพบพระนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไป หมู่บ้านครับแล้วก็น่าจะไปโผล่ที่เส้นทางอุ้มผางเหมือนกันนะ เนี่ยถ้าเพื่อนทุกคนตรงไปนะก็จะโผล่ที่ เส้นทางอุ้มผางแม่สอดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมจะพาเพื่อนทุกคนไปวัดเขาแหลมนะครับมาเลี้ยวตรงนี้นะ แล้วก็ขับตรงไปอีก สักระยะหนึ่งเลยครับผมว่าร้อนครับวันนี้ แต่ฝนไม่มีฝนก็ดีนะ ดีไปดีไปเยอะเลยครับ เพราะเพราะว่าผมแบบเออทริปลุยฝนมาหลายทริปแล้วเนาะ ถ้าไม่เจอฝนบ้างก็แบบคงจะดีอะ นี่ เข้ามาถึงตรงนี้เลี้ยวซ้ายครับ เข้ามาถึงตรงนี้เลี้ยวซ้ายนะบ้านผ่านศึกพัฒนานะครับ เลี้ยวซ้าย ผมไม่แน่ใจว่าช่วงนี้เขาเปิดให้เราขึ้นไปข้างบนไหมนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปลุ้นอีกทีหนึ่งที่วัดเลยนะ ฝั่งนี้ก็ใกล้ชายแดนพม่ามากเลยนะ เห็นมีแบบ เจ้าหน้าที่เฝ้าตรวจโควิดอยู่นะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าเราไปถึงนู้นอ่ะจะได้ขึ้นไปข้างบนไหม ไม่ได้มานานมากแล้วที่วัดเนี่ย ประมาณ สองสาม ปีแล้วแหละเมื่อก่อนที่ยังเรียนอยู่ที่บ้านครับก็ มาเที่ยวอยู่นะ แล้วช่วงที่ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยผมก็มาทำคลิปเที่ยวที่นี่อยู่นะครับ แต่ว่าช่วงนั้นผมบอกเลยว่า เป็นคลิปที่แบบผมไปดูแล้วค้นหา <laughs> เป็นคลิปเก่าๆมากเลยนะ แต่ว่า ผมลบไปแล้วผมลบเพจเก่าไปแล้วนะเพราะผมเปลี่ยนชื่อไม่ได้ไงตอนแรกผมว่าจะใช้เพจเก่านี่แหละ เป็นเพจที่ผม ทำปัจจุบันนี้นะ แต่ว่าเปลี่ยนชื่อไม่ได้นะเพราะผมเคยเปลี่ยนมาแล้วครั้งหนึ่งนะ เปลี่ยนไม่ได้ผมก็เลยตัดสินใจสร้างเพจใหม่เลยแล้วก็ลบเพจเก่าทิ้งเลยนะเริ่มใหม่ตั้งแต่หนึ่งมาเลยครับ ก็สนุกดีเหมือนกันเราได้เดินทางด้วยแล้วก็ได้เล่า เล่าแบบสิ่งที่เราพบเจอ หรือว่าเล่าแบบเหตุการณ์ต่างๆที่เราแบบเดินทางครับมันสนุกดีครับผมชอบทางนี้ผมบอกแล้วเปลี่ยวมากถ้าเพื่อนทุกคนตอนมาตอนกลางคืนนะผมไม่แนะนำให้มา เพราะว่าฝั่งนี้ไม่มีหมู่บ้านเลยนะครับ ถ้าเราผ่านหมู่บ้านเมื่อกี้มานะฝั่งนี้ก็จะไม่มีแบบ เป็นหมู่บ้านไม่มีอะไรเลยนะเป็น พื้นที่ทำการเกษตรของชาวบ้านหมดเลยนะครับ นี่นะมันทุกคนเส้นทางนะก็ <laughs> ประมาณนี้นะ เพราะมันอยู่ไกลจากหมู่บ้านด้วยแหละก็เลยไม่มีคนพัฒนามานะครับเส้นทาง แต่ดีนะที่ยังเป็นแบบ ลาดยางอะ ลาดยางมาถึงฝั่งนี้ โอ้โซนนู้นก็สวยมากนะทุกคน เนี่ยโซนนู้นโซนนู้น อืม ฤดูฝนก็แบบอันตรายเหมือนกันนะเนี่ยเส้นนี้ ค่อยได้มาแล้วเหมือนกันไม่รู้ว่าจะพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปยังไงกันบ้างนะฮะ นู่นตรงนู้นมีหมอกนะไม่รู้ว่าใช่หมอกหรือเปล่าหมอกหรือควันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่ามัน ขึ้นมาน้อยมาก ว่าแต่ผมมาถูกเปล่าวะเนี่ย <laughs> ผมรู้สึกทำไมมันแปลกๆไปวะ อึกหลุมหลุมถ้าเรามาเห็นยอดเจดีย์นะฮะก็แสดงว่าเราน่าจะมาถูกแล้ว อืมเรามาถูกไหมเนี่ย เอ๊ะมันอยู่นู่นน่ะ เอาแล้วไง ผมว่าผมน่าจะเลี้ยวเข้ามาผิดนะ ยอดเจดีย์มันอยู่นู่น ผมว่าไม่ใช่แล้ว ผมน่าจะหลง โอเคเดี๋ยวไปหาที่กลับรถข้างล่างฮะ <laughs> ผมบอกแล้วผมไม่ได้มานานมากเลยนะ แล้วก็หลงจริงด้วยผมว่า เส้นทางมันแบบไม่ใช่อ่ะ โอ้โห คิดถูกวะเนี่ย มันจะกลับรถทางไหนนี่เหรอข้างล่างนี่เหรอ ผมว่าต้องกลับตรงนี้แหละ ฝั่งนี้เป็นป่าแล้วนะ ไม่ใช้ จี พี เอส ฮะงานนี้หลงเองครับ อย่างนี้ต้องลงแล้วแหละ แล้วก็รถก็หนักมาก โอ้โห ดีนะที่ผมมองเห็นยอดเจดีย์กัน เกือบพาเพื่อนทุกคนไปเข้าป่าแล้วไง ใกล้ๆของบ้านผมนะแต่ไม่ได้มานานแล้ว ดูดิ คือผมไม่เข้าใจอ่ะ เมื่อก่อนอ่ะเขาลาดยางมาถึงฝั่งนี้เหรอ มีป้ายบอกพร้อมเลยนะ ไม่รู้ว่าถ้าเราวิ่งไปนี่มันจะไปโผล่ตรงไหนนะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ฝั่งพม่านะฮะ พม่าก็อยู่ฝั่งนู้นเลยนะเมื่อโน้น ถ้าเรามองข้ามภูเขานี่ไปสักประมาณ สามสี่ลูกอ่ะ เออฝั่งนู้นอ่ะพม่าละ โอเค เดี๋ยวหาทางเข้าไปในวัดกันนะ เหมือนจะวิ่งตรงมาแล้วมั้งน่าจะวิ่งมาทางนี้แล้วก็ตรงไปทางนู้นนะ ไม่มั่นใจเหมือนกันอ่ะ เดี๋ยวไปเช็คเส้นทางดูกัน แต่ว่าน่าจะใช่แหละ อย่าเลยนะทุกคน เข้าป่าเลยนะครับ ผมยังไม่รู้เลยอ่ะ ถ้าเราไปทางนู้นอ่ะ ไม่รู้จะไปโผล่ตรงไหนเลยนะ แต่ว่าเขาทำถนนลาดยางไปถึงนู่นอ่ะ ผมก็แปลกใจเหมือนกัน แสดงว่าที่นู่นต้องมีอะไรสักอย่างนะ ยอดวัดเขาแหลมฮะ ก็อยู่ตรงนี้เลย เป็นภูเขาสูงครับ แบบโดดๆเลยฮะ สูงกว่าเพื่อนเลยนะ โอ้วิวก็สวยอยู่นะฝั่งนู้นอ่ะ น่าจะเป็นเมฆนะ เมฆที่แบบ ลงมาต่ำๆนะ ไม่น่าจะใช่หมอกอ่ะ โอเคนะเพื่อนทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังเข้ามาในวัดนะครับ ก็อย่างที่เพื่อนทุกคนเห็นนั่นแหละ วัดนี้มันอยู่กลางกลางป่ากลางเขากันนะ คือแบบ ไม่ค่อยมีคนรู้จักอ่ะ มีคนน้อยครับ ที่เขาจะมาเที่ยวที่นี่กัน โอเค ก็สวยงามแหละ นี่มีรูปพญานาค ตอนที่ผม เมื่อก่อนที่ผมมาเที่ยวบ่อยยังไม่สร้างนะ โอเคนะเพื่อนทุกคน ปิดปรับปรุงชั่วคราวนะ นั่นแหละไอ้นู้นแหละ บอกว่ามีถ้ำอยู่ข้างในนะ มีเด็กน้อยสองคนน่ารักมาก กวาด <laughs> กวาดพื้นอยู่ฮะ โอเคเดี๋ยวผมพาเพื่อนทุกคนขึ้นบันไดไปดูสักสักระยะหนึ่งก็ได้ เพราะว่าข้างบนเขาล็อกประตูไว้นะ ล็อกประตูไว้แบบ ข้างบนน่าจะมีประตูอยู่เพราะเมื่อก่อนผมเคยมาแล้วก็มันล็อกอยู่นะ เมื่อก่อนยังไม่มีตรงนี้นะครับเขาเพิ่งสร้างใหม่เสร็จ เป็นพญานาค ยาวมากเลยนะเมื่อคน ขึ้นมา ค่อนข้างที่จะสูงในระดับหนึ่งเลยนะครับ เมื่อทุกคนก็เตรียมน้ำเตรียมอะไรมาด้วยนะ ถ้าเรามาหน้าฝนได้มันสวยมากเลย เราขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะครับ แต่ว่านี่แหละ ประตูล็อกไว้นะ อันนี้คือเราขึ้นมาไม่ถึงข้างบนนะ เราขึ้นมาถึงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ภูเขาครับ เนี่ยครับแล้วก็ตลอดแนวเขาจะสร้างเป็นพญานาค สองข้างเลยนะ นี่อันนี้ก็เป็นปลายหางละ สวยมาก ลงสีแบบสวยมาก ผมชอบมากเลยนะ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างเลยแล้วก็ไปถ่ายรูปข้างล่างนะ ถ่ายรูปคู่กับพญานาคนะเพื่อนทุกคน ไป เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนทุกคนลงจากวัดเขาแหลมนะครับ เพื่อที่จะไปน้ำตกธารารักษ์นะครับ ก็เห็นเขาบอกว่าช่วงนี้เปิดแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ไปชมน้ำตกธารารักษ์เป็นจุดสุดท้ายของวันนี้นะครับ แล้วก็ผมก็น่าจะยิงยาวไป ชลบุรีนะ ก็โอเคเดี๋ยวเราไปที่สุดท้ายของเราในวันนี้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็ออกมาถึงเส้นเมื่อกี้เนาะที่ผมเหลียวมาแล้ว นี่เส้นนี้ก็เป็นเส้นที่เมื่อกี้เรามานะฮะ เส้นนี้เส้นนี้เมื่อกี้ผมมาทางนู้นมานะ แล้วผมบอกเพื่อนทุกคนว่าไปทางนู้นจะไปพบพระใช่ไหมครับเดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนไปเส้นนี้เลยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะไปแม่สอดอยู่ดีนะฮะเส้นนี้ก็ไปได้นะครับ ตอนนี้ครับผมก็มาถึงสามแยกแล้วนะครับ สามแยกนี้ถ้าเราเลี้ยวซ้ายก็จะไปพบพระครับอย่างที่ผมว่าก่อนหน้านี้เนาะ ตรงนู้นก็มีหลายจุดท่องเที่ยวอยู่นะครับ มีน้ำตกนางควันแล้วก็น้ำตกใส่ลุงแล้วก็มีอะไรหลายอย่างนะแต่ว่าผมยังไม่พาทุกคนไปนะครับ เราจะเลี้ยวขวานะครับเพื่อไปน้ำตกธารารักษ์นะครับ นี่เราก็เลี้ยวขวา เดี๋ยวก็จะไปโผล่ที่ถนนอุ้มผางแม่สอดนะครับ เหมือนถนนเส้นนี้เขาจะทำใหม่นะ เมื่อก่อนเป็นสองเลนนะครับตอนนี้มันเป็นสี่เลนนะสองเลนไปสองเลนกลับนะฮะ เขาก็พัฒนามาไกลเหมือนกันนะไม่ได้ผ่านมานานอ่ะ ไม่ได้วิ่งผ่านเส้นนี้มาสองปีกว่าละ เดี๋ยวเรามาถึงละ เส้นนี้ครับก็คือเส้นที่เราวิ่งผ่านไปที่หมู่บ้านของผมเนาะ นี่ ฝั่งนู้นนะครับ ก็เป็นถนนแม่สอดอุ้มผางนะเนี่ยถ้าอุ้มผางเราก็ต้องยูเทิร์นไปนะมาใกล้ถึงแหละจริงๆมาอยู่ฝั่งนู้นแล้วนะแต่เราต้องยูเทิร์นไปนะครับ โอเคเราไปยูเทิร์น ตรงนี้นะถ้าเราถ้าเมื่อทุกคนที่มาจากแม่สอดก็ไม่ต้องยูเทิร์นนะครับ ก็มาแล้วก็เลี้ยวซ้ายได้เลยฮะ แต่ผมมาจากทางอำเภอพบพระนะแล้วก็มายูเทิร์นตรงนี้ครับน้ำตกธารารักษ์เดี๋ยวแวะถ่ายรูปกัน เดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้สักภาพหนึ่งนะ ข้างในนี้ก็จะมี จุดชมวิว อยู่ด้านบนนะที่อยู่กับเจดีย์ข้างบนนะ ข้างบนอ่ะจะเป็นจุดชมวิวมุมสูงนะครับตรงนู้นอ่ะ เราก็ไปชมวิวกัน อ๋อนี่เป็นทุกคนจะเห็นวิวน้ำตก ตรงนี้แหละ ปลาเพียบเลยนะ นี่ ตรงนู้นจะมีสะพานให้เพื่อนคนเดินไปถ่ายรูปได้นะตรงนู้น แล้วก็ฝั่งนี้ น้ำตกก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะ คือเป็นน้ำตกแบบเล็กๆนะไม่ใหญ่มากเอาเดินล้อป่ามาเลยนะเพื่อนคน นี่เราก็มาเจอ บันไดขึ้นไปข้างบนนะ เรามันเราบันไดแล้วก็มีที่กัน ตกด้านหลังนี่ ก็ขึ้นก็ระมัดระวังกันด้วยนะ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไป โอเคเดี๋ยวจะถ่ายอย่างนี้ไว้ อืม โอ้ เรื่องมันอย่างล่างไหม มาเสียวโคตร <laughs> เอ้ยขึ้นขึ้นนี่ไม่เท่าไหร่นะเดี๋ยวจะมาลงนี่ เสียวกว่านี้ แล้วข้างบนนี้นะครับ ก็จะมีจุดชมวิวตรงนี้เลยนะ วิวสองร้อยเจ็ดสิบองศาวิวอย่างสวยเลย อืม เดี๋ยวเราก็ลงไปทางเดิมนะฮะ สวยงามอย่างที่เห็น เอาจริงๆนะ ที่นี่ผมว่าถ้าเขาเปิดให้เราแบบมากางเต็นท์อ่ะ ผมว่ามันก็ฟินอยู่นะครับตรงนี้เห็นปะ เห็นว่าบ้านที่เขาทำไหม หลายหลังเลยอ่ะ ถ้าเขาเปิดให้เรากางเต็นท์นะผมว่าแบบฟินดีอ่ะ ฟินเวอร์เลยแหละ เนี่ยเห็นปะ มีบ้านแบบ น่ามากางเต็นท์มากเลยอ่ะ เนี่ยนะ เออ คือแบบบ้านคือแบบน่ามากางเต็นท์มาก อยากให้เขาเปิดเรากางเต็นท์ที่นี่เหมือนกันนะ หรือว่าปกติเขาก็เปิดอยู่แล้วเราไม่รู้เอง มันเป็นจุดกางเต็นท์จริงๆด้วยตรงเนี้ย ผมไม่เคยรู้มาก่อนว่าที่นี่เป็นที่กางเต็นท์นะเรามากางเต็นท์ตรงนี้ใช่ไหมเราก็จะได้แบบได้ยินเสียงน้ำตกไหลลงมาตลอดเวลานะ นี่มุมนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ฟินเวอร์เลยนะทุกคน เดี๋ยวเราก็ออกจากน้ำตกเจดีย์โคแล้วครับเพื่อจะเดินทางกลับชลบุรีแล้วนะครับ เรื่องกางเต็นท์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองโทรไปสอบถามผู้ใหญ่บ้านเจดีโคดูนะครับ ว่าขอให้เรา กางเต็นท์ตอนกลางคืนไหมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพิมพ์รายละเอียดไว้ด้านล่างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็น่าจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ